สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาทำคลิปเกี่ยวกับการย่อยและการดูดซึมอาหารที่เรายกตัวอย่างมานั้นคือข้าวมันไก่ค่ะจะเป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่า
จะมากินข้าวมันไก่ค่ะ กินกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ ก็ต้องน้ำจิ้มนะคะ โรยบนไก่กับข้าวมันเลยค่ะ แล้วก็ น้ำซุปนิดนึงนะคะทุกคน แล้วก็กินมันเลยค่ะ
เราก็จะมาดูสารอาหารนะคะ ที่เพื่อนจะได้รับต่อไปนี้ค่ะ สารอาหารที่เพื่อนจะได้รับก็คือ 1. คาร์โบค่ะ 2. ไขมันค่ะ 3. โปรตีนค่ะ 4. วิตามินค่ะ 5. แร่ธาตุค่ะ คาร์โบนะคะก็ได้แก่ข้าวค่ะ ต่อมานะคะเป็นไขมันค่ะ ไขมันก็ได้แก่หนังไก่ค่ะ น้ำมัน แล้วก็ อกมันไก่นะคะ ต่อมานะคะเป็นโปรตีนค่ะ โปรตีนได้จากเนื้อไก่นั่นเองค่ะ วิตามินได้จากแตงกวา ผักชี ต่อมาแร่ธาตุค่ะ แร่ธาตุได้จากเลือด น้ำซุป น้ำจิ้มค่ะ
กระบวนการย่อยอาหารเมื่อเรารับประทานอาหารเข้าไป จะเกิดกระบวนการย่อย ในช่องปากที่เกิดจากการย่อยเชิงกล โดยฟันที่เกิดจากการบด กัดฉีก หรือเคี้ยวทำให้อาหารมีขนาดเล็กลง อาหารจะทำการคลุกเคล้ากับน้ำลายทำให้อาหารอ่อนนุ่มขึ้น การย่อยเชิงเคมี แป้งหรือคาร์โบไฮเดรตจะเกิดปฏิกิริยากับเอนไซม์ในน้ำลายที่มีชื่อว่าเอนไซม์แอลฟาอะไมเลสหรือไทยาลีน ซึ่งจะสลายพันธะในแป้งและไกลโคเจน ซึ่งการ ย่อยแป้งและไกลโคเจนจะเกิดสารโอลิโกแซคคาไรด์สายสั้นๆ หรือน้ำตาลโมเลกุลคู่ที่มีชื่อว่ามอลโตส ต่อไปอาหารจะถูกส่งไปที่คอหอย คอหอยเป็นทางผ่านของอาหารไม่มีการย่อยใด ๆ ในบริเวณนี้ หลอดอาหาร จะเกิดการย่อยเชิงกลโดยการบีบตัวของกล้ามเนื้อทางเดินอาหารเป็นช่วงๆ เพื่อให้อาหารเคลื่อนที่ลงสู่กระเพาะ โดยที่อาหารจะมีลักษณะเป็นก้อนเล็กๆ กระเพาะอาหาร การย่อยเชิงกลในกระเพาะอาหารเกิดจากการบีบตัวของกล้ามเนื้อในกระเพาะอาหารเป็นช่วงๆ เพื่อคลุกเคล้าอาหาร การย่อยเชิงเคมี เอนไซม์เพปซิโนเจน เป็นโพรเอนไซม์ถูก activate ด้วย HCl ได้เป็นเพปซิน เพปซินจะย่อยโปรตีนโดยการตัดพันธะเพปไทด์ เกิดเป็นพันธะเพปไทด์สายสั้นๆ หลังจากนั้นน้ำย่อยกับอาหารจะรวมตัวกัน จนเหลวคล้ายซุปข้นๆ จะถูกส่งสู่ลำไส้เล็กต่อไป
ลำไส้เล็ก เมื่ออาหารผ่านมาถึงตรงนี้แล้ว ลำไส้เล็กจะทำการดูดซึมสารอาหารต่างๆ การย่อยอาหารในลำไส้เล็กเป็นการย่อยขั้นตอนสุดท้าย ซึ่งต้องอาศัยเอนไซม์จากลำไส้เล็ก เพื่อย่อยสารอาหารประเภทแป้ง ไขมัน และโปรตีน ซึ่งอาหารที่ถูกดูดซึมแล้วจะเคลื่อนตัวไปสู่ลำไส้ใหญ่ ซึ่งลำไส้ใหญ่นั้นเป็นส่วนสุดท้ายของระบบการย่อยอาหาร ในลำไส้ใหญ่จะไม่มีการย่อยอาหารเกิดขึ้น แต่จะมีการดูดซึมน้ำและส่งกากอาหารที่เหลือออกสู่ทางทวารหนักเป็นอุจจาระนั่นเอง